วันนี้เรามาแก้ตัวใหม่นะครับเนื่องจากว่าเมื่อวาน เมื่อวานเราใช้สายแบตเส้นเล็กครับ ไฟช็อต แล้วก็
อ่า
ที่ที่มีปัญหาคือด้วยความสะเพร่าครับ up down ผมลืมล็อกลวดให้มันแข็งแรงครับ วันนี้ก็เลยข้องใจครับผมกะว่านี่มาแต่เช้าเลยครับวันนี้ วันนี้ข้องใจมากครับจะต้องมาลองอีกรอบครับ
อ่าครับผม มาลองดูกันอีกรอบนะครับ
มาลองดูอีกรอบครับกล่องลังกระดาษครับ
เมื่อวานนี้สาย แบตละลายครับ
สายไหม สายแบตละลาย
วันนี้จะเป็นยังไงครับ
สายแบตละลายวันนี้ไม่รู้อะไรจะละลายครับ
<laughs>
ขวายกซ้ายซ้ายยกครับอัพคือขึ้นดาวคือลง
โอเค
อ่าวันนี้ลมแรงด้วยนะครับ
นะครับ นะครับมาลุ้นกันครับ
เวลาขึ้นครับทุกชนิดครับส่วนลมขึ้น
อ่าครับผมครับ
เวลาลงก็ส่วนลมลง
ขนานกับพื้นนะครับ
กระดาษลังครับ อี พี สองไป
เอาแล้วไป
เฮ้ย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นยังไง
อ๋อ สายมอเตอร์หลุด
อ้าวสายหลุดครับสายหลุด
เดี๋ยวหาอะไรพันๆได้ป่ะ
เอาครับ
สายมอเตอร์หลุดครับ โอ้ไม่รู้อะไรครับ
นี่นะครับ
สายมอเตอร์หลุด
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวตอบไปก่อนได้
เอาละครับทีนี้เรามานี่ครับ
มามาฉุกเฉินทางท้องสนามครับ เราไม่มีที่บัตจีครับ มัดเอาเลยครับไม่รู้จะเป็นยังไงครับตกเป็นตกครับ เพราะความข้องใจแท้ๆเลย ครับยางรัดกันไว้สักหน่อยครับ โอเคครับ
เอาละครับ รอบสองครับรอบสองครับเดี๋ยวดูกันนะครับ
ไปเลยครับ
ไปแล้วครับ
บินดีครับบินนิ่งเลยครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องมากเลยครับเนี่ย เอาครับ โอ้ย เอาใบแตกสองใบ
<laughs>
โอ้ย
โอเคครับโอเคครับ
พอลมแท้ๆ ลงดีบัวแต่ว่าครับ ในที่สุดก็ต้องได้กลับบ้านครับนี่คู่สุดท้ายแล้วครับใบพัดตอนนี้คู่ที่สิบ
มันยังคาใจอยู่ครับเดี๋ยวอีกรอบนะครับ
<laughs> ยังยังคาใจครับเราต้องเอาให้สำเร็จครับ พอดีวันนี้เป็นวันหยุดด้วยครับ
เอาละครับมาลุ้นกันอีกรอบครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้รู้สึกว่าจะเลี้ยวไม่ค่อยได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาปรับเปอร์เซ็นต์ให้เยอะหน่อย แป๊บหนึ่งนะครับ เอาครับขาใจครับ ต้องได้กลับบ้านครับใบพัดคู่ที่สิบแล้วนะครับ เชื่อมโอเคเรียบร้อยผ่าน
โอเคครับมาดูอีกรอบนะครับ
เดินไปนู่นเลย เดินไปนู่นเลย
ตามมันมาครับตามมา โอเคครับ
เดินเลย
เราเราเรือเหลือครับ ไปแล้ว
ลมแรงครับลมแรง ลมแรงครับ ทีมครับทีมก่อน เฮ้ยสัญญาณ สัญญาณเป็นอะไร อ๋อ มาแล้วครับเราล่อนมาแล้ว ล่อนมาแล้วครับล่อนมาแล้ว
เอาละครับมาลุ้นกันครับ จะเป็นยังไงครับ
เรียบร้อยครับใบแตกป่ะครับไม่แตกไม่แตกไม่แตกเอาไว้เอาไว้ต่อ ใบพัดไม่แตกยังบินต่อครับ
โอ้ยสวยครับบินสวยครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้แบตถอยไปนิดนึง อ้าวเฮ้ย ลมลมกดลมกดลมกด
มาแล้วครับมาแล้ว
ปัญหาเดิมครับ สายไฟชอบขาดครับ สายไฟชอบขาดครับแนะนำเป็นไปได้ครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราเปลี่ยนสายไฟของ RC โดยตรงดีกว่าครับอันนี้เป็นพอดีผมไปเอาสายไฟบ้านมามาทำครับ สนุกมันๆในวันหยุดนะครับ